โดนมาตลอดแหละเวลาพูดเรื่องเงินเงินทองทองอ่ะมันจะมีคนมาบอกว่าอยู่อย่างพอเพียงดีกว่าไปดิ้นรนทำไมเงินทองความร่ำรวยไม่ทำให้เรามีความสุขตายไปสุดท้ายก็เอาไปไม่ได้สักบาทถูกครับถูกเลยแต่ปัญหาคือตอนนี้มึงยังอยู่ไงครับมึงยังไม่ตายมึงจะอยู่อย่างลำบากไปทำหาอะไรในเมื่อมึงมีแรงมีความสามารถผมเห็นในพวกชอบพูดพอเพียงพอเพียงอ่ะพอมีวิกฤตปุ๊บต้องใช้เงินมาปุ๊บแม่งหน้าสั่นเอาคำว่าพอเพียงมาหลอกตัวเองทั้งที่มึงไม่ได้พอเพียงเหี้ยมึงขี้เกียจพอเพียงไม่ได้แปลว่ายอมจนคนส่วนใหญ่แม่งชอบเอาคำว่าพอเพียงเป็นข้ออ้างเพื่อที่ตัวเองจะได้ไม่ต้องทำหาอะไรมากขึ้นก่อนจะพอเพียงอ่ะมึงเคยพยายามหรือยังในหลวงท่านบอกว่าพอเพียงนี้ก็หมายความว่ามีกินมีอยู่ไม่ฟุ่มเฟือยไม่หรูหราก็ได้แต่ว่าพอสื่อแม่งตัดมาแค่เนี้ยมึงก็ได้ยินอยู่แค่เนี้ยมึงก็เลยพอเลยหาเช้ากินค่ำแม่งเลยไม่นึกถึงอนาคตเลยไม่วางแผนหาอะไรเลยทั้งที่ท่อนต่อไปเนี่ยในหลวงท่านทรงบอกว่าจะฟุ่มเฟือยก็ได้หรูหราก็ได้ถ้าทำแล้วมีความสุขมึงก็ทำได้มึงจะมีมากขึ้นไปอีกหรูหราขึ้นไปอีกก็ทำได้ถ้าเกิดว่ามึงไม่เบียดเบียนใครมึงมีได้สร้างได้ตามอัตภาพของมึงเลยหมายความว่าไงเฮ้ยถ้าหมายความว่าถ้ามึงยังมีแรงมีสติปัญญามีกำลังมีความสามารถนะมึงไม่จำเป็นต้องมาอยู่ที่คำว่าพอเพียงมึงขยายตัวมึงเองได้มึงไปต่อได้ตามอัตภาพอัตตาแปลว่าตัวมึงภาพหรือภาวะแปลว่าสิ่งที่เป็นแปลว่า being ถ้า being ความเป็นตัวตนเนื้อแท้ของมึงมันเอาจริงเอาจังมันมีพลังงานมันขยันมันมีไฟมันมีฝันมึงไปต่อได้มึงจะมาอยู่ที่คำว่าพอเพียงในความหมายของการที่ไม่ต้องทำหาอะไรเพิ่มแล้วเนี่ยมันไม่ได้มันคือขี้เกียจมันคือใช้ชีวิตไม่คุ้มอุอากาสาโหเจเศรษฐีเฮ้ยอุทฐานสัมปทารักษาสัมปทากัลยาณมิตตาสมชีวิตาหาเงินได้ใช้เงินฉลาดเก่งกาจผู้คนดำรงตนเหมาะสมหาเงินได้อย่างเดียวมันยังไม่จบมันต้องฉลาดใช้เงินเลือกคบคนและที่สำคัญคือรู้จักแล้วก็เข้าใจตัวเองเป็นอย่างดีทำอะไรเหมาะสมกับตัวเองอย่างแท้จริงแบบนี้มันถึงจะครบได้เงินมาเท่าไหร่แบ่งสี่ส่วนใช้หนึ่งเก็บหนึ่งลงทุนสองนี่พระพุทธเจ้าสอนไว้ท่านเรื่องหลักโภคาวิภาคเรียนรู้เยอะๆคนเก่งๆตอนนี้ออกมาสอนกันเยอะแยะเขารู้ไงว่าเขารอดแล้วเขาต้องแบ่งปันต่อก็พลังงานเขาเหลือเวลาเขาเหลือความสามารถเขามีมึงจะมาห้ามไม่ให้เขาส่งต่อความรู้ได้ไงไม่ใช่คิดอย่างมึงนี่รวยแล้วพอแล้วกูกักนะคนอื่นเป็นไงตายหาไงกูไม่สนใจกูรอดแล้วพอบทความนึงแม่งเขียนโลกแคบมากแม่งบอกสมัยนี้ผู้เชี่ยวชาญเยอะเยอะดิที่คนเก่งคนสำเร็จมันมากขึ้นอ่ะแม่งบอกผู้เชี่ยวชาญตัวจริงจะตายหมดเพราะว่าผู้เชี่ยวชาญใหม่ๆดังกว่าเอ้าก็ถ้ามึงเชี่ยวชาญจริงมึงก็ต้อง marketing ตัวเองให้เป็นดิเรียกร้องหาอะไรอ่ะแสดงว่ามึงไม่ได้เก่งจริงอะดินี่มันโลกใบใหม่แล้วเว้ยโลกไปถึงไหนแล้วมึงไม่เข้าใจคำว่า disrupt หรอมึงเป็นผู้เชี่ยวชาญในยุคนี้แล้วมึงต้องรอให้ใครไปกราบไหว้บูชามึงโดยที่มึงไม่ พี อาร์ ตัวเองไงนะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะมึงอ่ะทำตัวเป็นศาลพระภูมิเลยก็สมควรแล้วที่มึงจะตายหาไปพร้อมความเชี่ยวชาญของมึงอ่ะมึงเชี่ยวชาญแล้วมึงต้องเรียนรู้ในส่วนที่มึงไม่เชี่ยวชาญมึงเก่งจริงแต่มึงไม่มีชื่อเสียงมึงต้องพิจารณาตัวเองแล้วมึงยังขาดอะไรอยู่แล้วมึงก็ไปเรียนรู้ไปเติมไปเพิ่มตรงนั้นบทความเดียวกันแม่งบอกผู้บริโภคไม่มีความสามารถในการแยกแยะว่าใครจริงใครปลอมมึงดูถูกผู้บริโภคมากไปแล้วครับคนสมัยนี้ฉลาดจะตายห่าเสียดายที่หายความคิดแม่งโลกแคบแบบนี้เสือกเขียนให้เจ้าใหญ่อีกผมนี่ follow ทุกแพลตฟอร์มเขาเลยนะไม่เป็นไรก็อ่านของคนอื่นไปเห็นชื่อไอ้หานี่ก็ไม่อ่านแค่นั้นนะพัฒนาตัวเองพัฒนาความรู้นะสุดท้ายแล้วเรานี่แหละจะเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้เชี่ยวชาญให้ตัวเองได้ดีที่สุดตอนที่เราต้องปรึกษาตัวเองจะปรึกษาตัวเองในเวอร์ชันไหนเวอร์ชันที่โง่ๆแบบนี้หรือว่าเวอร์ชันที่พัฒนาแล้วเออนั่นแหละคิดง่ายๆชีวิตไม่ได้มีอะไรยากขนาดนั้นอย่าให้คำว่าพอเพียงมาทำให้เราไม่ทำหาอะไรเลยไปลุย สวัสดีครับผมผู้กองเบนซ์ครับคลิปของผมทุกคลิปท่านสามารถแชร์ได้นะครับไม่มีลิขสิทธิ์สำหรับท่านที่คาดหวังให้ผมพูดเพราะขึ้นผมต้องขอโทษจริงๆครับผมไม่สามารถทำแบบนั้นได้เพราะมันไม่ใช่ตัวผมแต่อย่างไรก็ตามนี่คือคำสัญญาครับผมพูดหยาบแต่ผมไม่เคยพูดต่ำเพราะฉะนั้นแล้วลองเปิดใจให้กว้างๆแล้วเสพเอาเฉพาะส่วนที่เป็นสาระไปขออภัยอีกครั้งสำหรับการพูดจาไม่ค่อยเพราะนะถ้าท่านแชร์ไปให้เด็กและเยาวชนดูโปรดให้คำแนะนำด้วยนะครับอีกครั้งถ้าท่านยังคาดหวังให้ผมพูดเพราะขึ้นรบกวนปรับตัวหน่อยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับ